จากสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่เรายังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะสถานการณ์เรื่องความมั่นคงทางอาหารแล้วก็เรื่องของปากท้องนักข่าวพลเมืองของเราก็ได้เกาะติดเช่นเดียวกันนะคะชวนคุณผู้ชมติดตามวิถีชุมชนกันบ้างนะคะอย่างวิถีนี้ค่ะ วิถีการหาเห็ดดินหรือว่าเห็ดป่านะคะจากหลายพื้นที่ที่มีการรายงานผ่านแอปพลิเคชัน C-site มาพิกัดแรกค่ะเริ่มกันที่ป่าสาธารณประโยชน์โนนทรายบ้านเปาะตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะคะเช้านี้คุณวารินทร์ทวีกันพาไปเก็บเห็ดเผาะนะคะจากโคนต้นยางนาค่ะ
นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่จำนวนของเห็ดเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับแค่ไม่กี่ นะครับยัง เกือบ20แล้วครับตรงนี้
ใส่ปากหน่อยกินไม่ได้
แทบจะทุกต้นเลยนะครับก็คือจะต้องมี บางต้นอาจจะมีเยอะบางต้นอาจจะมีน้อยนะครับเพราะว่าอยู่ที่ต้นไหนที่ มีเชื้อแตกแล้วก็เริ่มโตก็จะเยอะขึ้นนะครับ